Episode ต่อมาของ Go and Flow นะครับ เรายังอยู่ที่งาน Bangkok International Motorshow อยู่นะครับ ก็ ก่อนอื่น ก่อนที่จะดูต่อไป อย่าลืม subscribe like share Go and Flow ให้ด้วยนะครับ อ่ะ นี่เราอยู่ที่บูธข้างหลังบอกแล้ว ว่าเป็น GPI ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อแล้วนะ GPI Motorsport เปลี่ยนชื่อเป็นกลางปี Motorsport นะครับ กับโลโก้ใหม่ดูให้ชินตาเข้าไว้ นะครับ GPI Motorsport เฮ้ย พูดผิดไงเห็นไหมจำชื่อเก่าอยู่เลย กลางปี Motorsport นะครับ ก็เป็นหน่วยงานที่จัดการแข่งขันรถยนต์ มอเตอร์สปอร์ตต่างๆ นานามาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มา โฟกัสกันอยู่ที่Honda One Make Race นะครับ กับ GPE Racing นะครับ ซึ่งเป็น Digital Motorsport แข่งเกม Gran Turismo กันนะครับ ก็ ด้านซ้ายของผม นะครับ ก็จะเป็น Honda City Hatchback One Make Race ซึ่งทำการแข่งขันมาแล้ว 2 ซีซั่นนะครับ ปีนี้ก็ยังแข่งขันกันต่อนะครับ อันนี้คือรถโชว์ที่เราออกมาโชว์ให้ลูกค้ากันก็ ไม่มีผลิตใหม่แล้วนะครับ ก็มีนักแข่งอยู่ประมาณ 27 ท่านที่ซื้อไปคราวที่แล้วนะครับ ก็ยังร่วมกันแข่งขันอยู่นะครับ ก็ปีนี้จะมีเริ่มที่สนามแรกเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่ สนามบุรีรัมย์นะครับ อ่ะต่อมาน้องใหม่แต่เป็นพี่ใหญ่ นะครับ ก็เป็น Honda Civic One Make Race นะครับ ที่เรา ใช้เวลาในการ พัฒนากันค่อนข้างนานนานกว่าคันนี้อีกนะครับ แล้วก็เป็นการที่ ทุ่มทุนพอสมควรในการทำรถต้นแบบคันนี้ขึ้นมา เพราะว่ามีอุปกรณ์หลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับปีนี้เราก็ได้เปิดการขายนะครับ เพิ่งเปิดในงานมอเตอร์โชว์นี่เอง รถก็เป็นรถ Civic เหมือนที่เราซื้อกันอยู่ตามโชว์รูมทั่วไปนะครับ แต่เรามีการตกแต่งให้เป็นรถแข่ง นะครับแน่นอนรถแข่งระดับแรกก็คือจะมีความต้องใส่ความปลอดภัยเข้าไปในรถก่อนนะครับ ในรถก็จะมีความปลอดภัยต่างๆนานาสำหรับผู้ขับนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรมาก นะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ automatic ซึ่ง ตอนนี้รถบ้านเรามีแต่เกียร์ automatic นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ manual เข้าไปนะครับ ครับมาดูภายนอกก่อนดีกว่านะภายนอกเรามีชุดแต่งใหม่เอี่ยมนะครับ ซึ่งเราได้ร่วมพัฒนานะครับกับ part ยี่ห้อโมเดลอสนะครับโมเดลอสซึ่ง เป็น part ที่เราพัฒนามาสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ นะครับ นะนี่สวยงามดูดีมีราคามีความสปอร์ต มากขึ้นนะครับ ต่อมา ดูล้อยางนะครับล้อก็เป็นล้อมูเกนนะครับ แท้ๆนะมูเกนแท้นะ แล้วก็เบรก Brembo นะครับ แล้วก็ยางโยโกฮาม่าแอดแวน AD08 นะครับ ซึ่งเป็นยางที่เรา บังคับใช้ในการแข่งขัน Honda One Make Race อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ต่อมา มาดูข้างหลังนิดนึง อันนี้ภูมิใจเสนอมากนะครับปีกหลังซึ่งผมดีไซน์กันมาเอง นะครับ ก็ตามหลัก aerodynamic นะแล้วก็ย้อนยุคนิดนึงไปยุคของ 90 รุ่น ยุคของ Super Touring Car นะ มาดูภายในครับ อุ๊ยเปิดไม่ได้ โอเคเปิดได้ละ ภายในเห็นได้ว่า เราจะมี คอก <laughs> หรือกรงนะครับที่เขาเรียกกันหรือ roll cage นะครับที่เขาเรียกกันเพื่อ หนึ่งคือ สร้างความปลอดภัยให้กับนักแข่งในรถนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นการดามตัวถังประมาณหนึ่งนะครับ นะ ในส่วนของเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะ แข่งนะครับตามสเปคของ FIA นะครับเบาะ Sparco นะครับ พวงมาลัย Sparco คอพวงมาลัย Works Bell ซึ่งมี Limited Edition นะสลักไว้เป็น HOMR ด้วยนะครับของ Works Bell นะครับ เกียร์เราเป็นเกียร์ manual ธรรมดาแล้วใช่ไหมเกียร์ manual เพราะฉะนั้นคันเกียร์เนี่ยเพื่อให้ดูมีความ กระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ใช้ ชุดเกียร์ของ Hybrid Racing ของอเมริกานะครับ มีเครื่องดับเพลิง นะครับ ก็หลักๆก็มี seat belt มี Window Net นะ Window Net จะขึง มาทางข้างหน้านะครับมันดึงยากหน่อยนะมี seat belt 6 จุดนะครับเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักแข่งนะ โช้ค มองไม่เห็นนะครับแต่เราใช้โช้คของ Tein นะครับซึ่งเป็นการร่วมพัฒนา custom made กันออกมาเลยนะครับแล้วก็ท่อไอเสียของ Fujitsubo แน่นอนผลิตสำหรับ Honda One Make Race โดยเฉพาะ นะครับ
คำว่าชัยชนะ
ครับสวัสดีครับทรงเสน่ห์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับกาแฟมีไหมครับวันนี้
วันนี้มีข้าวที่มา enjoy ครับพี่
ข้าวใส่กาแฟป่ะไม่มีกาแฟผสม
วันนี้ผมเป็น พลาธิการทหารบกครับพี่วันนี้เราเอาพวกอาหารมาให้เราพี่
อ๋อเหรอ กินได้ป่ะ
วันนี้ต้องบอกว่ามันน้ำพริกมะขามนะครับ แกงคั่วแล้วก็มัสมั่นที่รันจวนจิตครับ
แล้วซื้อได้ที่ไหนครับสามารถจะสนับสนุน
อันนี้ต้องบอกแล้วว่า อ๋ออันนี้สนับสนุนร้านพี่เลอแกงใต้อยู่ที่ท่าอิฐครับ
บริ
ผมตีไปท่าอิฐเพื่อมาที่นี่เพื่อเอาของมาส่งมอบครับ
ท่าอิฐ โอ้โห
และคือความสุขที่เกิดขึ้นเอาละครับให้พี่เอกสนุกต่อครับกับทีมงานครับ
โอเค ได้ครับ อ้าว แล้วไม่มีกาแฟให้กินหน่อยดิ
เดี๋ยวรออาจจะเสาร์
อ้าว โอเคโช้ค Tein นะครับ แล้วก็มีการ remap เรื่องของกล่อง ECU กันนิดหน่อยนะครับซึ่ง ก็รถคันนี้ก็วิ่งได้ดีนะครับแล้วก็ทำเวลาได้ดีในทั้งสนามพีระแล้วก็สนามบุรีรัมย์ก็สุดท้าย ฝากราคาไว้ด้วย 1,850,000ไม่แพง รถเปล่าๆก็เกือบล้านแล้วนะครับ
และที่สำคัญสุดตอนนี้นะครับ ในทั้งสอง
เอ้ยคุณเป็นเซลล์ผมป่ะเนี่ย
เรื่องจริงครับที่พูดถึงเรื่องจริงครับ
ฮะ คุณรู้เยอะเกินกว่าผมไหมนะ
เพราะว่าที่บอกว่าเรื่องจริงคืออะไรวันนี้พี่เอกครับการที่จะอยู่ใน track เนี่ยเราอาจจะต้องใช้เงิน
อ่า
margin พอสมควรแต่วันนี้ครับ
อ่า อ่ารถผ่อนได้อยู่แล้ว
รถผ่อนได้อยู่แล้ว
นะและอุปกรณ์ก็รูดการ์ด
รูดการ์ดได้
กี่ 0% กี่เดือนก็ว่ากันไปแล้วแต่สะดวก
เท่ากับว่าวันนี้ถ้าเกิดเรามาหารความสนุกกับในการแข่งขันทั้งหมด
อ่า
สำหรับการแข่งขันเนี่ยเท่ากับว่าคุณมีโอกาสสนุกแบบอะไรวันนี้
อ่า คุณคือใครครับบอกชื่อก่อนดิ
เอาครับ
บอกชื่อหน่อยดิ
ผมโจโจบานน้ำมันออยที่ไม่เคยปล่อยใครครับผมก็คือมือปืนให้กับพี่เอกนี่เองหรือว่าทีมของ
โจโจบาน
Go and Flow นี่เองครับ
อ่าครับ
วันที่ผู้ชายที่
กูเมื่อยแล้วครับ
การแน่นอนครับพี่เอกผมยกลง
ครับโอเค
เอาง่ายๆครับขยายความง่ายๆว่าวันนี้ทั้งสอง
ครับ
part เรื่องของรถที่มีความราคาพิเศษและ
ครับ อ่า
พิเศษในเรื่องราคาที่มากกว่า
ครับ ครับ
blah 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 แต่ไฮไลท์คือวันนี้คุณถือหมวก
อ่าอ่า
ชุดแล้วลงแข่งได้เลย
อ่า
part ที่2คำว่าการจ่ายนั่นคือการรูดการ์ด 0% เท่าไหร่ตามที่วงเงินบัตรเครดิตของคุณสำหรับเป็น accessory ในการแต่ง
ครับ ครับ
ที่พี่เอกไขกุญแจไขถึงความละเอียดที่เกิดขึ้นเท่ากับว่าทั้ง2
ครับ
part คุณสนุกด้วยเงินเล็กๆแต่สำคัญสุด พี่เอกครับวันนี้ในสนามที่เราจัดการแข่งขันทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ถ้ามาพูดถึงเรื่องของเบื้องหลัง
ครับ
โอ้โหมูลค่ามหาศาลมากแต่วันนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันที่เกิดขึ้น
อ้าวใช่ ครับ
ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับใน Go and Flow แล้วก็ Bangkok International Motor Show ครั้งที่
ครับ
44 นั่นคือ 44 นั่นคือเลขแห่งความเสน่ห์นี่เอง
ครับ
นะครับพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกไปกินข้าวผมครับ
ขอบคุณครับ ครับฝากยาสีฟันด้วยนะครับ
เชอริสนะครับแล้วก็รายการทรงเสน่ห์เร็วๆนี้ครับมาแล้วแน่นอนครับ
เชอริสครับ ครับ ครับ
ยับประดับประดับประดื้อ
โอเคครับมันพูดไปหมดแล้วครับนะครับก็ถ้าสนใจติดต่อได้นะทำด้วยใจทีมงานทุกคนทุ่มเทกับรถคันนี้ นะครับแล้วการจัดงานก็เราได้จัดอย่างมืออาชีพนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ผิดหวังแน่นอนมาร่วมสนุกกันใครสนใจเชิญนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย